าน
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นแจ้งตำรวจ
ลงมารีบลงมารีบก่อน
ชนเหรอ
ลุงบัมตำรวจเลยลุงลุงลุง
เออรถคันเดียวคันเดียว
อย่าชน
ลุงลุงเขายิงยาง
บัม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 
ตามช่วยตามตามช่วยตามช่วยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตามช่วยตามช่วยตามช่วย
อยู่ไหนอยู่ไหนรายการ
อยู่ไหนอยู่
ไปทางไหน
ไหน
ไหน
ไปทางไหนไปทางไหน
แล้วอ่ะ
ใครโดนไล่เอาใครโดนไล่อย่าบอกดิ
ไอ้อะเสียงอยู่เงี้ย
แล้วยางผมแล้ว
โดนไล่อะไม่บอกโลก
เฮ้ยรถตำรวจพังไปหนึ่ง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 ไม่ต้องเก็บแล้วคันนี้พอคันนี้พอไปคันนู้น
เฮ้ยเขาฟิวเลยเหรอ
เนี่ยเขาฟิวแล้วว่ะ
เฮ้ยเร็วเร็ว
เขาฟิวแล้ว
ไปไปไป
ผมโดนผมโดนผมโดนยังหน้าผมโดนยังหน้า
หนูหนูหนูเดินสองล้อแล้ว
ใครโดน
รอจะดอย
ใครโดนยางให้รีบไปแอบใครโดนยางให้รีบไปแอบซ่อม
พังพังพังไม่เหรอพี่พังแล้ว
พังพังพังรีบแอบซ่อมไปแอบซ่อมคนคนยางยางแตกรีบไปแอบซ่อมคนยางแตกไปแอบซ่อม
แต่ผมยังแตกผมยังแตกผมยังแตก
ลากไปอู่ลากไปอู่ลากไปอู่
เอาผมไปช่วยลูกก่อนผมไปช่วยลูกก่อน
พี่หนูส่งไปแล้วป้าหนูส่งไปแล้ว
โอเคโอเค
ไม่รู้
กำลังไปแข็งใจไว้แข็งใจไว้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
แล้วหลุดด้วยเหรอประเด็น
มันไล่มันมันไล่ลุงมันไล่ลุงมันไล่ลุง
โอ้ไล่ผมเร็ว
วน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 
เร็ว
ตำรวจมาข้างหลังบอกลงรถเลยครับลงรถเลยใครจะว่าเอาไปลงของจริง
ไหนอยู่ไหนพูด
สี่ล้อแล้วลุงเร็วกระดาษเร็ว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 มาแล้วลุงโอ้
อยู่ไหน เฮ้ยโทษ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 
เร็วเร็ว
โทษโทษโทษคุณตำรวจคุณตำรวจผมขอโทษคุณตำรวจผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
ลุง
ตำรวจ
ลุงลุงผมบังแล้วลุงช่วยดอนเร็ว
พังแล้วหนีพังแล้วหนีขึ้นรถเลยพังแล้วหนีขึ้นรถเลยพังแล้วหนีขึ้นรถเลย
โอ้ ฟังแล้วลุง
อ๋อ
เหลือเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปซ่อมเลย
ได้ถอยไม่ได้มันรอโตมันรอกูโดนแล้วอย่างนี้กู
ไปช่วยเขาก่อน
โอ้โหแล้วขับรถ
โดนลุงแล้ว
ผมโดนสี่ล้อผมโดนสี่ล้อ
กำลังไปกำลังไป
เออกูโดนสี่ล้อแล้วเนี่ยมันอยู่ที่สามพันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อุ้ย เอ้าผม เอ้าผมโดนตำรวจขอโทษครับ
กำลังไปกำลังไป
ลุงกลับมาช่วยก่อนลุงมันอยู่ที่
ตรงไหนแล้วพี่ พี่พี่อยู่ไหนพี่
กลับมาช่วยไม่หนีลุง
สี่คัน
พี่อยู่ไหน
ลุงไม่หนีอยู่แล้วลุงลุงไม่หนีอยู่แล้วทุกคนต่อยพักทุกคน